อ่าเบนเมลมาเฉย
เท่าไหร่แล้วครับกอ
ก็จะ
เจ็ด
เจ็ดครับเจ็ดสองแล้วครับโอ้โหใกล้ครับใกล้
สอง
วันหลังถ้าไม่อยากเจอต้นเอเบลอย่าเรียกต้นเอเบลให้เรียกต้นกาย่
ใช
ให้เรียกต้นเอเบลเนี่ยเรียกมางานเข้าอย่างนี้เนี่ย request request มาต้นเอเบล เอ๊ะแต่ทำไมต้นเล่นกับแพ็กแมนดีเจทำไมเหมือนง่ายทำไมตอนไบเล่นเหมือนยากเลย
อ้าวกลายเป็นกลายเป็นไบค์
ไอ้คุณตัวมันโซนแหม
อ๋อ
เอ็กสวยครับ
ไปหลงคนเล่นเยอะ เล่นกันทั้งโลกอ่ะ
โอ้ดูเข้าดูเข้าดูจังหวะเข้าโอ้โหอย่างนี้ทำอะไรก็ผิดนั่งกันก็ผิดนั่งกันก็ผิด
ตอน
โอ้ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่กันก็ผิด
คือเขาจะสวนต่อยหนักเราอ่ะ
แล้วกูโทรไปบอกมึงแดดหลัง
คือเขากันก็ผิด
มึงแดดหลัง
ใช่
เอาตอนนี้เขา
มึงแดดหลังครับ
เขาห้ามสวน
อย่าสวนเนี่ย
ส่วนไม่ส่วนก็ผิดนะเมื่อกี้ผมดูไม่ส่วนก็ผิดนะ
แม่งแดดหลังเนี่ยหาล่าแม่งท้าอยู่นั่นแหละ
กระโดดยังผิดเลยตอนนี้ทำอะไรก็ผิด
ไบร์ทบอกไบร์ทอยากโทรศัพท์ไปบอกเหลือเกิน
โรถไปบอกไปไว้จะได้แก้มจะไม่ขาดไม่งั้นเดี๋ยวแต้มขาดแล้วเดี๋ยวแหม
ใช่
เน้นเน้นนะเน้นเน้น เน้นเน้นเนื้อ อ้าวโดนอีกโดนอีกอ่ะล้มล้มอีกล้มอีกวุ่นวายอีกโอ้โหต้องแรนดอมแล้วตอนนี้
นัวแล้ว
เฮ้ยแม่งรู้แล้ว
โอ้นี่โอ้โหท่านี้ท่านี้ท่าแก้อาร์เมอร์
แม่งรู้แล้ว
ฮึบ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  ฮึบฮึบวันทูวันทู
แม่งบอกกูเพิ่งรู้
เอาเลยเอาใหญ่ใช้ใหญ่เลยใช้ใหญ่เลยแหม
นี่ไงแม่งเอาใหญ่เอาใหญ่ เฮียแม่งเล่นตลกว่ะ
ตอนนี้ดีเจพยายามใช้ฮึบฮึบนะวันทูฮะ
เอาใหญ่เอาใหญ่เอาอีกเอาอีก
มีอะไรเข้ามากูวันทูก่อนวันทูวันทู โอ้ยโดนแล้ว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  โอ้โหสไลด์สวยครับโอ้โหทุ่มไปทีนึง อ้าวยังไงยังไงยังไง
มันจะโฟกัสทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
โอ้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 โห
เออนวดให้เขาหน่อยนวด
อย่างน้อยสิบต่อสี่
เออ
เชี่ยแล้ว
มันจะโอเย่มาแล้ว
โอ้โห
เฮ้
อันนี้อะไรวะเนี่ย
ย ทำไมกดช้าแบบนั้นจ้า เปิดเกมไว้ดีเจไว้ เฮ้ยเกมเกม
ลงขายแล้วครับ โอ้เริ่มเริ่มไล่ครับเริ่มไล่ครับ ส่วนส่วนจะใช้นั่งเตะกลางดักครับไม่ได้ เพราะเตะเตะเบาดีเจนี่ลงพื้นไวมาก
โอ้โห
โอ้โหหน้าหน้าทำเพื่ออะไรครับ
โอ้ยอย่าบอกนะว่า
โอ้โห
Pacman Deejay จะพลิก ยังไม่ใช่เวลาพลิก
พลิกละพลิกละ
ตวนมาครับตวนมาครับ
โอ้แต่เขาใช้ท่านี้หนีอะใช้ท่านี้หนีอะ
โอ้ฉลาดครับฉลาดฉลาดเริ่ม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 ได้ เริ่มใช้ท่านี้หนีเหมือนเหมือนกรณีนี้หนีจากมุมเวลาเจอใบ
แพ้ละ
อ๋อ
คล้ายๆคล้ายๆเดียวกัน
เชี่ยตามไม่ทัน
เพราะว่าดีเจมันท่านี้มันค่อนข้างไวนะไปข้างหน้าด้วยใช้หนีได้เลย
ไม่นะซุปเปอร์มันก็ ทีเดียว
โอ้โหอุ้ยเอานะยังไงฮะยังไงฮะเอา
ชิบหายแล้วเลือดหมดเลือดหมด
อ้าว
เอา
เลือดหมด
เอา
ไม่หมดว่ะ
เอา
ไม่หมดไม่หมดต้วนไม่หมดไม่หมดเชื่อดิ
พักโอ้โห
เฮ้ย
หมดสวยหมดโคตรซวยเลย
หมดไม่
มันก็ทิ้งอ่ะ
มันแรงขนาดนั้นเลยวะไอ้ท่าพระจันทร์
มันแรง
โอ้
เนี่ย
เออแรงตอนจบ
ขึ้นมาแรงแล้วเว้ยเมื่อกี้
ไม่ได้มองด้วย
ไอ้ตัวเท่ากูแล้วสบายแล้วด้วน
ความกดดันของตัวตอนนี้คือ พลังอย่าให้น้อย พลังน้อยปุ๊บมันเอาเลย ถ้ามันมีซูเปอร์นะ
เออถ้ามี มึงไม่อยากทำชีวิตแม่งมีแค่นั้นแหละ
โอ้
โอ้แรนดอมครับ
โอ้
ที่นี่แม่งจังหวะดีเลยแต่แม่งกันไม่เป็น
สวนน่ะใช่ไหมถ้าอย่างเป็นเตะ
จังหวะมันมันไม่รู้จังหวะ
โอ้โห
กระโดดเตะหนักเมื่อกี้คือห้ามสวนใช่ไหมถูกต้องใช่ไหม
เลยที่ แสดงว่ามันไม่เข้า training มา
โตเคยบอกผมรู้สึกผมจำได้ ใช่ใช่หรือเปล่า
อะไร
ไอ้ท่าที่แบบว่ากระโดดสมมติกระโดดแบบแดดเข้าไปแล้วไปยืนเตะหนักใกล้ๆอย่างเงี้ย
ไม่ได้สวนไม่ได้อยู่แล้วอันนั้นสวนไม่ได้อยู่แล้ว
ห้ามสวนห้ามสวนใช่ไหม
อ๋อ
เออ
อันนั้นต้องกันบน
ยิงเตะกลางอะนะ
เออ
ด้านหลังไป แล้วมันเดี๋ยวตัวมันก็จะจับลงเลย
<laughs>
ถ้าตัวฟาดมาเราก็กันทัน แต่ถ้าเป็นสกัดอะไรไม่ได้นะ
เพราะทำไมทำไมครับ
แดดช้าแดดช้า
มันได้ช้า
แดดช้าอ๋อ
แดดช้าและสั้น แต่ดัสซิมก็ช้าเหมือนกันนะ
ฮอนด้าก็ไม่ได้ใช่ไหมฮอนด้าไม่ไม่ไม่ต้องสืบเลยต้องถามพี่ต่าง
ไม่แน่ใจไม่แน่
ฮอนดะมงเหลืองฮะ
มงเลยเยะใช่ไหม
ได้มงเหลืองฮะมงขี้ฮะมงขี้มงเหลือง
อ้าวเสร็จต้วนดิ
นี่แรนดอมจับไปต้วนโอ้โหต้วนแม่งอันต้ายัดแม่งเลยอ่ะ
โอ้แต่ติดมุมติดมุมฮะติดมุมติดมุมฮะ
ตะเลด
อ่ะแล้วล้มแล้ววุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้วโอ้โห
ต้วนรู้สึก
โอ้ย
ยกนี้ต้วนเน้นนะ
โดนยุกยิกอ้าวโดนยุกยิกคืนครับ
มันไม่ยอมเตะล่างเนาะ
อ้าวยังไงครับต้วน
มันต่อ combo ไม่ฉลาดเลยไม่อยากทำ combo ไม่ไม่ยอม mix up
เอาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วโอ้
ฉลาดครับฉลาดฉลาดฉลาด
ไม่มีซูเปอร์ก็จัดได้ครับตอนนี้กระโดดปุ๊บแหมมันมาเลย
เจ้าเจ้าแห่งท่าไม่ตายจริง
โอ
อืมฉลาดครับเล่น้สวยมาก
เยี่ยมเลย
โอ้ยกลับจับกบครับ
เอาเอา
โอ้รู้ครับรู้ครับแรนดอมใส่เลย
เอางี้เลยเหรอ
โอ
เฮ้ยโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
้เนี่ยครับ
anti-air เขาเริ่มทำงานแล้ว
ใช่
แม่งกระโดดบ่อยว่ะ
เขาเริ่มเขาเริ่มจับตัวได้เหมือนกันนะคือ
โอ้โห ตัวไม่ครับตอนนี้ต้องบอกว่า
คือไม่ถึงขนาดว่า
เขาเปลี่ยนสไตล์การเล่นมากกว่าครับดูจากเริ่มมีกระดงมีกระโดดแล้ว
ใช่ใช่ คือคือไม่ถึงขนาดว่าเล่นแล้วได้เปรียบแต่ว่า
ใช่ใช่
กังนัมสตาอ้าว
เล่นแล้วรูปเกมดีขึ้น
โอ้โห
เฮ้ย
เริ่มรูปเกมดีขึ้นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาต้า
ยังไงครับยังไงกัน
เฮ้ย
ฟาดมาโอ
เฮ้ย้
ย
เอาแล้วตัวน้อยกับกูนะ
แม้เมื่อกี้มันเป็นช่วงแบบชิงเฟรมกันนิดเดียว
คืนนี้กูไม่สบายบ่อยๆก็ดี
ดอกจับสวยมากครับ โอ้เริ่มเขาเริ่มเป็นครับเขาสวนแล้ว
สวนอย่างเดียวแล้ว
ตัวมันเริ่มรู้ว่าใจเย็น
เริ่มรู้มากแล้วต้วนตอนนี้มันเริ่มรู้แล้ว มันไม่กันนะแต่มันสวน
เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
อือหือไม่รู้ว่าจะโผล่เข้ามา
สวนลูกช็อตจริง
เฮ้ย จับขึ้นมาต่อย
ไม่ใจเย็นต้วนแม่งไม่ตลกไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยกระโดด
ภาคอยู่ เข้ามา
เซตนี้อยากเจอใคร แอนดี้เลยกัน แต่แม่งกระตุกพอดีแม่งปีนัง แอนดี้ใครวะ เล่นเก่ง
เบอร์หนึ่งมาเลยอ่ะ
แต่อามีเจ็ดสาม เล่นเก่งนะ
เออจัดหนักๆให้ติ๊กหน่อยก็ดีนะช่วงนี้ติ๊กกำลังฮิต
ฮะ
อยากได้มือหนึ่งมาเลยเจอติ๊กเลยอย่างนั้นเลยอ่ะ ที่คนเล่นเต็มเลย
เออแต่มันอยู่ปีนังกันดิ
โอ้ว่ะปีนังไม่เอา
อัตราส่วนได้ด้วย เจ็ดสาม
วันนี้ติ๊กเล่นดีเล่นดีดีมากผมนั่งดูอยู่ประจำอ่ะ
เกลียดเจ็ดสามไม่น่าเกลียด
อันนี้สกอร์เท่าไหร่นะพี่
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าอ๋อสูสีสูสีอยู่สูสี ไม่น่าเชื่อว่าจะสูสีกับตัวได้ขนาดนี้ตัวหลังค้างนะ
เขา
ผมไม่น่าเชื่อเลยถ้าไม่น่าเชื่อ
เขาเขาเริ่มแก้ได้เขาเริ่มแก้ได้จังหวะที่โต้รัดเข้าไปเนี่ยเขาจะสวนใส่ทันที
นี่ไง
ต้นต้องใจเย็น
น่ะเห็นไหมเห็นไหม
นี่อะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้
เว้ย ตอนนี้มันจะสวนอย่างเดียว
น่ะ
นี่ไง
จะบอกไม่
เห็นไหมการบ้านการบ้านเริ่มเริ่มทำการบ้านส่งอาจารย์แล้ว
เพราะถ้าไม่สวนก็กันก็กันไม่ถูกนะอันนี้ เอาแล้วฮะเอาแล้วฮะนี่จะสวนอย่างเดียวฮะ
เออ
กลับไปต้วนอย่าให้เหลือ
ป๊าบตายครับ
โดน
โดนอยู่แล้วฮะในวันนี้
ตายตายตาย
มึงยังเล็งอีกเหรอมึงเล่นตัวนี้มาทั้งชีวิตมึงต้องเล็ง
เหมือนเจียวอ่ะเองปึ๊บปึ๊บเลยเหมือนกันมันต้องเล็งเหมือนกัน
กูว่าท่านี้แม่งกดกดง่ายกว่า
ไม่ยากมากไม่ไม่ง่ายมากอะพี่
อย่างเงี้ย
เราเก่งตัวเอง
ได้นี้ก็ชนะแล้ว
แต่ได้แต่ได้ต้วนคือ ใส่แล้ว ท่าเนี้ย
แม่งรวนแล้วแม่งรวนแล้ว
โอ้โห โดนไปครึ่งหลอดแล้วเร็วมาก
เห็นไหมสวนนะ
อาเบลแม่งแรงจริงว่ะ กูเล่นบ้างดีกว่า
ใจแอนเบล
เล่าเลย
ไบเบล
เอาไปเอาไป
กลัวไม่เป็น
หัวไม่สองทีเลือดลดแทบครึ่งหลอด
แต่กรีดเล่นไม่ได้กลัวไม่เป็น
ควงมั่วเลยตะกี้ต้องควงมั่ว
เออโดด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 ไปเถอะ
ควงไปเลยควงไว้ก่อน
เมื่อกี้ไม่มีอะไรก็โดดโดดไป
ลูกนี้ยังเห็นจอห์นซันกิฟก็ยังควงกระจุยอยู่เลยนะให้ตายเลย ขนาดซันกิฟมือหนึ่งไทยนะ
โอ้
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 เฮ้ย
โอ้โหตัว
โห โอ้แต่เขา combo พลาด
เล่นแม่นดีควาย
จังหวะจะชนะแล้วเสียไปอย่างนี้โดนตัวนี้ล้มนี้เอาทำเป็นเล่นนะ
เอาอีกแล้วอ่ะโดนโดนจับเฉย
อ๋อ
นี่แสดงว่าพอบอกแล้วไปใช้การนี่มันเปิดพุ่งรัวเลยเนี่ย
เขาแก้ด้วยการยืนจับแน่เลย
เออ
ใช้จับทุ่มไงอาเบลอ่ะ
ใช่ใช่
เอเบลเอเบลคือบางคนก็ใช้ option select จับไปนะเวลาเข้าไปยึกเนี่ยเขาใส่
ใช่
option select จับถ้ากิ้งหนีปุ๊บมึงโดนจับเลย
แต่แม่งกดยากนะเอาเส้นเบรกจับเนี่ย
แต่หมายถึงว่าอันนี้คือหมายถึงว่าเอเบลจะเป็นตัวที่ต้องโดนจับ
โอ้ตัวใจเย็น
โคตรยากเลยไม่เคยใช้เหมือนกัน
ใครมันเหลือเบลหรือเรา
เราเนี่ยเราใช้
เราทำใส่เราทำใส่เอเบล
เราทำใส่เราทำใส่
คือเมื่อเราเข้าไปเอเบลน็อกดาวน์อย่างเงี้ย
ก็ ก็กด การการพุ่งปกติอย่างนี้ป่ะ
มันไม่ต้องเร็วไงมันไม่เหมือนเหมือน
ถ้าสมมติ คือคือ
เล็กหมุนยาก
สมมติเราน็อกน็อกดาวน์เขาได้ใช่ไหม
โอ้ยอย่าต้นจัดการไม่ได้
เราเข้าไปแหย่เนี่ย
ไม่ได้นั่งด้วยมันยืนไง
เราไม่ได้เสมอ
เราเข้าไปแหย่เขาใช่ไหม
แล้วมันกดช้าไปแม่งแอ
โอ้โห โดนหมดทุกอย่างอะ
เออ
ไป
เอาแล้วครับเอาแล้วครับไปแล้ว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 เอ้า
ไปไปเลยแม็กนัม เฮ้ย
โห
ไปเลย
ไปอีกทีหนึ่ง
อันนี้ตายแน่นอน
ซ้ายลำตัว
เอาไปห้า
ตาย
พุ่งไปพุ่งไปพุ่งแล้วพุ่งลงนี่
ตัวนี้แม่งแบบเล่นแบบขอทีอ่ะ
ร้องเลย
เฮ้ยมีท่า
จบแล้ว
มีท่ามีท่า
เหลือตาหนึ่งเหลือตาหนึ่ง
จุกบอกจุกบอกตัวจริง
จุดบอกจุดบอก
พุ่งลงนี่ขนาดนั้นเฮ้แน่
มันเป็นการ reset
เก้าห้า
ขอแม่งทีเดียวจริง แม่ไม่ได้เตรียมตัวเจอตำรวจมาเลยแม่ง
มันต้าสองแล้วด้วย
ไม่เจอนาฬิกาบ่อย
เอ้ยกูสบายสี่สามต้องเล่นตำรวจคนอ้วนๆคนนั้นก็เล่นตำรวจดี
เออเจอนาฬิกาบ่อย เฮ้ยคนนั้นเก่งชนะได้
เฮ้ยเราเล่นกับเปดิกีบอยเอ
แต่ก๊อฟอะ
เออ
อ
แต่ก๊อฟอะสู้ยากเลย มันมันแพ้ทางอยู่แล้วตัวตำรวจอะ
แล้วนี่แข่งอยู่นี่แข่งอยู่
แต่สุดท้ายนี่ใช่ป่ะ
อย่ามือแข็งดิ
ไอ้ดีเจบอกมึงจะเรียกกูเอาหน้ามาขายถึงไหน
หน้าแม่งหายหาย
จะกลับบ้านแล้ว เฮียเมียกูเรียกไว้สัส
ท่านไง เดาไม่ได้จริงเลย โดดตองรอเลยเหรอ สวนอย่างเดียวเลยเหรอ
ยัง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 ใจสู้อยู่
เนี่ยแม่งไม่กันเนี่ยแม่งชอบโดนแถบ
มันเก่งเออ
เป็นเคาน์เตอร์ตลอดมันจะสวนอะไรทุกอย่างอ่ะ
เออแม่งโดน frame trap ตลอดเลย มันแม่งไม่จำด้วย
ว่ามันอยากสวนมากกว่าแบบว่าไม่อยากการอะไรไม่ได้แล้วปวดหัวไง
เออ
เอาไปเลยแล้ว
ไหล
หนักครับ
กัน
สวย
last game แล้วไป
น้อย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 ไม่ตายหรอก
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เข้าไปรัวต่อ
ไม่ตายแต่ว่าแม่งก็ไม่ตายแต่แม่งโดนเสร็จแม่งก็ล้มแม่งก็โดนอีก
ท่าด้วยจบจบ
จบไหมครับจบไหมอ่ารอ
ทำใจแล้ว
เตรียมตัวสารภาพแล้ว
ทำไมผมใช้อันต้าสองเนี่ย
ทำใจแล้วทำใจแล้ว
รอที่มาอัลต้าไม่ใช่แล้ว
เขาไปหมุน
อย่าอย่าโดดนะต้นอย่าโดดนะ โดดไปโดนสไลด์อันต้า
จบ
โอเค
เออจบ
เดี๋ยว
อะไรอ๋ออันต้าเออใช่เนาะ
สิบประตูต่อห้า
โอ้มีใครเปล่า
นินไง